สวัสดีพี่น้องยามค่ำยามแลงครับ วันนี้นายฮ้อยไข่หวานพามาทัวร์ฮอดเกาหลี มาเบิ่งนาเกาหลีครับเนี่ย นี่ก็เป็นทุ่งนาอยู่หน้าโรงงานนะครับ ทางรถไฟ เขตแดนติดกับเกาหลีเหนือครับ ฝั่งพู้น นาเกาหลีว่าแต่ข้าวปักลงครับ อีกเดือนเดียวนี่งามคักเนี่ย งามแฮง ดินเขาดีไหม นี่ก็เป็นคลองน้ำ มีน้ำไหลอยู่ตลอดนะครับ โอ้ ซอยหน้าโรงงาน น้ำนี่เปิดใส่ครับ ว่าแต่ต้องการใส่ยามใดนี่ไดขึ้นมาเลยนะครับ เฮ็ดง่ายครับ บ่คือนาบ้านเฮา โอ้ย สะออนแฮง บัดข้าวอีกเดือนเดียวเนี่ย งาม ถืกปุ๋ยเทื่อเดียวเท่านั้นล่ะนี่ อยู่เขตชานเมือง แต่ว่าการสัญจรคมนาคมนี่ ถนนไปมาสะดวกครับ มีรถไฟ รถเส้นทางสายไฟสายเส้นนี้นี่ ต่อไปฮอดเกาหลีเหนือเลยนะครับเนี่ย กล้องย้อนแสงอาจจะมืดนะครับ ขออภัย นี่ก็เป็นโรงงานใหม่นี่ วันหยุดครับ ปั่นจักรยานเล่น แวะมาเบิ่งทุ่งนาเกาหลี เฮ็ดนาง่ายครับ บ่คือบ้านเฮา เฮ็ดนาบ่หลาย แต่ว่าได้ข้าวหลายแฮง หญ้าบ่มีพอต้น อีกจักหน่อยก็สูบน้ำใส่บัดนี้ เบ้อ นี่ฮอยน้ำฝนตก 4-5 มื้อเมื่อวาน น้ำบ่อึดครับ เฮานี่ปลูกผัก ปลูกบักพริกนี่ ปลูกนิดเดียวนะครับ แต่ว่ามันได้หลาย ฝั่งโน้นเป็นหน้าโรงงานครับเนี่ย คลองน้ำ คลองน้ำอยู่ ถ้าแม่นอยู่บ้านเฮาก็คลองชลประทาน บรรยากาศดีครับ น้ำนี่บ่อึด บรรยากาศก็สิประมาณนี้ สะอาดครับ เนี่ย ซอยเข้าโรงงาน เบิ่งครับนี่ ต้นบักพริก ต้นข้าวโพด ดินเขาดีนะครับ เขียว บักพริก ผู้เฒ่าเกาหลีแข็งแรง ย่างออกกำลังกายยามมื้อแลง อันนี้ก็ทางรถไฟต่อฮอดเกาหลีเหนือนะ รถไฟฟ้านะฮะ อีกประมาณ 2 กิโล 2 กิโล ไปถึงเขตชายแดน โรงงานอยู่บ่ไกลจากเขตชายแดน บักอือบ่พี่น้องเนี่ย ขี่จักรยาน <laughs> ภาพบ่ชัด ภาพบ่นิ่ง ถ้าเบิ่งข้าวใหญ่กว่านี้ เดี๋ยวสิพามาเลาะอีกเทื่อหนึ่งนะ เบิ่งฮอยน้ำมา ฝนตก 4-5 มื้อ กลับโรงงานก่อนพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า บ๊ายบาย